รอตรงนี้รอตรงนี้รอตรงนี้
ไม่ต้องนึกอาย
ไอ้สายเว้ย
จะรู้ผู้ชาย
ไอ้สายเว้ยเฮ้ย
ไปทั
ไอ้สาย
ว แล้วแล้ว
ไอ้สาย ไอ้สายเว้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
ไอ้สาย ไอ้สายเว้ยเฮ้ย ไอ้สายอยู่ไหมเฮ้ย
อยู่ไหน
ไอ้สาย ไอ้สาย
หายเอ้ยแสดวัดเลย
นี่มันบ้าแล้วมึงโบเนี่ย
มันเรียกคนก็จะดังมีอุปสรรค ใช่ไหม
ใช่ลูก
แล้วมันตะโกนเรียกไอ้ใสไอ้ใสกันให้แสด
โอ้โห
มันอ่านหนังสือไม่ออกไงป้ายหน้าบ้านตัวเบลอบลาบ้านพญาศรีใสนรงค์
ใช่ลูกใช่
ไอ้นี่แสดงว่านักเลง
เออ
ไม่กลัวเกรงศักดิ์ศรีของทหาร
เออ
แม่งอบัตโถเอ
ไปลูกไปออกไป้
ย
หาเรื่องข้างนอกลูกไปหาเรื่องในบ้าน
บ้านหลังนี้เพื่อนลุง
จะ
ใช่แน่นะลุงนะ
ลองตีนดู
ไม่ต้องลองไปลูกไปลูกไปแล้ว
เดี๋ยวผมไปจัด
ไอ้สายเว้ยเฮ้ย
เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวผมออกไปจัดการเนี่ย
เออ
เดี๋ยวแม่งไง
มึงจะอยู่ว่าไม่รู้
พ่อคอยอยู่นี่นะ
ทำไมลูก
เดี๋ยวผมจะหาเรื่องเข้าบ้าน
ใช่บ้านลุงหรือเปล่าบ้านลุงใสเปล่านะ
ออกหลังบ้านสิลูก
ลุง
จะเข้ามาในบ้านทำไม
ไอ้สายเว้ยเฮ้ย
เชื่อ
ไอ้สาย เฮ้ย
มึงแห่อะไรมาเว้อเว้อเนี่ย ไอเด็กเฮีย
เฮ้ย ลุงเอาดิ
เป็นเด็กเป็นเล็ก
เออด่าลุงอ่ะเขาด่ามึงไงก๊อต
มึงอะ
มึงก็แหละ อะไร
มึงอะ
ใส่สีอะไร
เนี่ยสีอองซ่องเนี่ย
เหลือง
สีอะไรวะสี
สีเหลือง
สีอ่องซ่องสีอะไร
นึกว่าบอก
ป้ายตัวไม่เห็นไงป้ายตัวเบลอเบลาไม่เห็นไงอ่านไม่ออก
ทำไมอ่ะ
บ้านพญาศรีใสนรงค์
เอาก็ว่าไอ้ใส
มึงมากงคอเรียกไอ้ใสไอ้ใสนึกว่าเจ้าของบ้านเขาไม่เคืองไงเฮ้ยเขาเป็นทหารนะเนี่ย
ไง มันน่ะ
มึงจะเอาไงเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว ไอ้หนูเดี๋ยว
หาย
เอามึงวิ่งมาทำไมลูก
เอา
อะไรกันวะ
หาเรื่องเข้าบ้านไง
เฮ้ย กูบอกให้ออกหลังบ้านมันจะมาเข้าบ้าน
ออกไม่ได้หลังบ้านปิด
เอ้าเดี๋ยวกูไปเปิดเอง
นั่งเลยเดี๋ยวหาตีนมาให้
เดี๋ยว ไม่เอาลูกไม่เอา
เอ๊ะหรือไอ้ใสจะขายบ้าน
ถูกไหมเนี่ยลุงเปลี่ยนเจ้าของไปแล้วมั้งลุง
ใครใช่บ้าน ไหมเนี่ย บ้านลุงใสใช่หลังนี้เหรอ ไอ้คนเมื่อกี้มันจะเป็นเจ้าของบ้านหรือเปล่า
เฮ้ยหรือถือว่าพวกมากลากกันมาหาเรื่อง
ทำไม
มึงจะเอาไงเหรอ
คือ มึงถามหน่อยไอ้หนู
ฮะ
โอ้ใช้เสียงเด็กด้วย
ไอ้หนุ่ม
ว่า
อายุยังน้อย อย่าเป็นนักเลงลูกคุยดีๆรูปร่างหล่อๆอย่างเงี้ยถ้ามีเมียต้องมีเมียสวย
พูดถูกเหรอพูดถูก
นี่บ้าน ไอ้ใส
พญาศรีใสนรงค์
นั่นแหละ
ทำไม
ก็คือมาหามีธุระไอ้หนูเป็นอะไรกันเนี่ยเป็นอะไรกัน
เป็นเจ้าของบ้านเกรงกลัวที่สุด
เจ้าของกลัวหรือกลัวเจ้าของบ้าน
ผมเป็นคนใช้
ไม่ก็ใช้ก็แค่นั้นแหละ อยู่หรือไม่หายสายอยู่กันเนี่ยโยมาอย่าตกใจ เพื่อนกัน
ฮะ
ไอ้ใสก็ ลุงเนี่ยเพื่อนกัน
เพื่อนกันเพื่อนกันเหรอเพื่อนกันเอาไม่รู้
โอ้โห
ขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไร
โทษเว้ยขอโทษเว้ยโอ้โห วันนี้น่ากลัวหุงข้าวหม้อใหญ่เลย
ทำไมอ่ะ
มากันเยอะจัง
ไอ้หนู
วิศวะ
มีธุระสำคัญ
ว่า
ไปบอกไอ้ใสที บอกพญาสัจจามาหา
ชื่อ
พญาสัจจา
เท่านั้น
ขอบใจขอบใจไอ้หนูเดี๋ยว ชื่ออะไรเนี่ย
ก็
ก๊อต ชื่อก๊อต
ทำไมไปนานจังเลยว่าไงลูก
ไอ้ใส
เดี๋ยวทำไมเรียกพอจิกกบาลอย่างนั้นล่ะลูก
เขาสั่งให้มาบอกผมก็มาบอกตามที่เขาพูด
ว่า
ตามที่เขาบอก เขาให้มาบอกไอ้ใสเพื่อนมาหาพญาสัจจามาหา
ไอ้สัตว์
เดี๋ยวเตะ
เตะใครลูก
เตะพ่อสิหา
เตะพ่อทำไมเนี่ย
ด่าหนูไม่หา
ไม่ได้ด่า
เอ้าไอ้สัตว์
นั่นเพื่อนพ่อ น่ะเรียนโรงเรียนเดียวกันนั่งโต๊ะชนกัน
เหรอ
ตอนเด็กๆนะมันเรียกพ่อไอ้ใสไอ้ใสพ่อเรียกมันไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ลูก
เรียกกันสั้นๆง่ายๆบ้านนอกบ้านนอก
เป็นไรลูก
เรียกยาก
ไอ้น้อย
นะ
ออกไปข้างนอกไปบอกเลยนะบอกเลยว่า ไอ้ใสไอ้ใสเชิญเข้าบ้าน นี่ลูกไป
กระดากปากจังลูก เดี๋ยวจะว่าลิเกด่ากัน
ลุงมันจะได้เรื่องไหมเนี่ย
บ้านเนี้ยใช่แล้ว
ใช่หรือเปล่า
ใช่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 แน่ มั่นใจ
ไอ้สัตว์
อ้าว ก๊อต
ไอ้ใสให้ผมมาเชิญไอ้สัตว์เข้าบ้าน
ก็พูดดีๆสิลูก
ก็พูดดีแล้วพูดตามไอ้ใสไอ้ใสก็ให้มาเชิญไอ้สัตว์เข้าบ้าน
ให้มาว่าไง
ให้เชิญไอ้สัตว์เข้าบ้าน
พญาสัจจา
ก็ไม่รู้เขาบอกว่าให้ไอ้มาเชิญไอ้สัตว์
เอางี้เอางี้ ไปบอกมันเลย ไปบอกไอ้ใสบอกถ้าไอ้ใสไม่ออกมาต้อนรับ พญาสัจจาไม่เข้าเว้ยเฮ้ย
โอ้โห
ไอ้หนูระวังไว้เฮ้ยผมไอ้หนูระวังไว้
ทำไม
เดี๋ยวลงคลองลูก
เฮ้ย เห็นกูเป็นกระต่ายไง
โอ้ไม่เข้าเหรอ
ไม่เข้า
หายสัตว์งอนซะแล้ว
ว่าไงลูก
เป็นข้าราชการ
ไอ้ใส
เอาอีกแล้ว
ไอ้สัตว์เขาไม่ยอมเข้า
เขาว่า
เขาบอกว่าถ้าไอ้ใสไม่ออกไปรับไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เขาจะไม่เข้าบ้าน
โอ้โหอย่างนี้เลยเหรอลูก
คลานไปขวางรถอยู่หน้าวัด
ช่างมาลูกให้รถเหยียบให้ตายไปเลยมันถือตัวตายเป็นทหารปล่อยมันมาไอ้หนูร้องเพลงให้พ่อฟังพ่อ
ไม่ได้นะใส สัตว์เขาเป็นแขก สัตว์เขาเป็นเพื่อนด้วยเขาไม่มีธุระมา สัตว์เขาไม่มาหาใสแล้วใสเป็นเจ้าของบ้านต้องออกไปรับสัตว์ เข้าใจไหมโบราณบ้านเราใสต้องออกไปรับสัตว์ถ้าใสไม่ออกไปรับสัตว์ถ้าสัตว์กัดหมาทำไง
หมากัดสัตว์
หมากัดสัตว์ทำไง
ขอบใจที่เตือนสติพ่อนะลูกนะเดี๋ยวพ่อออกไปรับนะลูก
กูกลัวคนนะพูดถึงหมากัด
ทำไมอีกล่ะ
ไอ้เทพหมาตัวเองกัดมาแล้ว ไอ้ชิบหายแล้วไม่ฉีดยาด้วย
หมาพี่เทพ กัดพี่เทพ แล้วไม่ฉีดยาด้วย
หมาไม่ได้ฉีดยาอาจารย์ชายบอกไม่ได้ฉีดยาด้วย
ยุ่งแล้วผม
กูไม่เข้าใกล้เลย
ไม่น่าล่ะ
อย่าให้น้ำลายกระเซ็น
เมื่อกี้ผมเดินผ่านหันมามอง ตกใจหมดเลยเพิ่งรู้
เฮ้ยมึงไม่ต้องกลัวแล้วมึงก็มา
เฮ้ยอยู่หรือเปล่า
เปิดประตูก่อนเอ้ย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 
เป็นไง
ชื่อจังไรประตูยังจังไร
บ้านเพื่อนลุง เอ๊ะ เนี่ย ไอ้ใส
ไอ้สัตว์
ไอ้ใส
ไอ้สัตว์
ไอ้ใส
ไอ้สัตว์โอ้โห
เฮ้ย ไอ้หนู เร็วเร็วเร็ว
ทำไมทำไมลูก
ไปน้ำไปน้ำมาแล้ว
ทำอะไรทำอะไร
ไปน้ำมากระเต็งสาดที่
ทำไมอ่ะ
จะได้แยก
เฮ้ย
ไอ้บ้าไม่ใช่หมา
ก็เห็น จะฟัดกันให้ได้เลย
คนเขาดีใจเพื่อน
เพื่อนกันเพื่อนกันเจอกันนานๆเจอที
ไอ้หนุ่ม มาหลายคนใคร
หลาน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 ลุงวันนี้
ไอ้หนูไอ้หนู
สวัสดีครับ
เองชื่ออะไรนะ
ไอ้แขกไงคนกลาง
แล้วก็ไอ้คน
โตคนโต
ไอ้คนนี้ไอ้นี่น่ะ
ไอ้
ไอ้นี่ไอ้นี่
ไอ้นี่ไอ้ก๊อกไงไอ้นี่ไอ้อดุล
เองชื่ออะไรนะ
ไอ้แกะไอ้
ไอ้โก้
โก๊ะครับ
ไอ้นั่นอ้าวไอ้เฮีย
เฮ้ยเปีย
ฮะ
เปีย
พี่คนโตไง
คนโตเนี่ยจำได้ป่ะลุง
เป็นเดี๋ยวพี่
เปียเปียไอ้หนูเปียไง
โอ้แก่แล้วมันหลงหลง
ชิบหายซวย
เปีย
ซวยบ้านมาทั้งไอ้สัตว์เฮียแล้ว
มา
ไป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 
ไปลุงลุง
อ้าว
ไง
ไอ้สายเชิญไอ้สัตว์ขึ้นบ้าน